สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน อยู่กับช่องอันนี้อีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นเกม คุณลุงอายุสั้นนะครับ ไปดูกันเลย ไป ด่านหนึ่งถึงด่านหกสิบเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ด่านหนึ่งถึงด่านห้าก่อนนะครับ อันนี้เป็น อี พี หนึ่งนะเอ้ย เดี๋ยวนะเป็นหนึ่งนะ ด่านหนึ่งถึงด่านสี่นะครับ เออผมจะทำเอา เริ่ม stage แรกก่อนนะครับ คือมัน คือ ไม่ใช่ stage อะมันเอาแค่สี่อันก็พอนะครับ ก็ อี พี สองก็ไปนี่นะครับ นี่ อี พี สอง นี่ อี พี สาม นี่ อี พี สี่นะ
จะกินข้าว
อะไรนะ
หยุดทดเกียร์ข้าว
นี่ อี พี ห้า อี พี หก อี พี เจ็ด อี พี แปด อี พี เก้า อี พี สิบ อี พี สิบเอ็ด อี พี สิบสอง อี พี สิบสาม อี พี สิบสี่ อี พี สิบห้า โอเค ไปดูกันเลย โอเคนะครับ ด่านหนึ่ง โฆษณานิดหน่อย ขาขาด เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บดาวที่หลังแล้วกันนะ เบื้องหลังนะครับ โอเคผ่านด่านสามแล้ว นะครับ ไปต่อเลย ด่านสุดท้ายของ คลิปนี้นะครับ ผมจะไม่ติดเล่นนะครับ ยังไงครับผมติดเล่นแล้ว อยู่ดีก็แขนขาดเฉยเลย โอเคผ่านแล้วครับ ขอ โอเคผ่านด่านสี่แล้วครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย ค่อยเจอกันวันเออค่อยเจอกัน วันหน้านะครับ บ๊ายบาย